วันนี้ไปเล่นมาครับ ออกล่าวันที่ 3 วันนี้เล่นยิงผ่านรางเลยครับ ถอดกล้อง เพราะตอนนี้เริ่มรู้ศูนย์แล้ว จัดมา 3 แต้มเหมือนเดิมครับ แต่ว่าไซส์จะสวยขึ้นมาหน่อยนะครับ ปลานิลหนึ่งตัว ชะโดเล็กครับ แล้วก็ช่อน นี่ครับ ปลานิลได้วันนี้ก็ปลานิลโลครึ่งครับ ผลงานครับ บ่งบอกถึงคุณภาพของช่างที่ทำปืนครับผม เพื่อนทำให้ครับ ตัวนี้ 3 ขีดครับ ช่อนตัวนี้ว้า โล 8 ครับผม ไปเลย โอเค นี่ครับ ตัวนี้เข้านี่ครับ ตัวนี้เข้านี่ครับ ตัวนี้เข้าตรงนี้เลย 3 แต้มครับ หัดเล็งรางแล้วครับตอนนี้ เพราะลดน้ำหนักครับ แล้วตัวนี้มันหนักครึ่งโลเลย โอเคครับผม 3 แต้ม ชิวๆครับ